สวัสดีครับ FC และลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกๆท่าน คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผู้รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับงวดนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เลขในคลิปออก 3 ตัวตรงนะครับ ปกติงวดก่อนๆก็จะมี 2 ตัวมาเรื่อยๆนะฮะเพิ่งมีงวดนี้ 3 ตัวตรงออกแล้วนะครับ 5 7 9 และเลขล่าง 14 นะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมานะฮะครับเลข 579 ซึ่งเป็นเลขแบงค์ที่อยู่ในวงกลมนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกครับเลขหลวงปู่สวงออกแน่นอน แต่ไม่รู้เลขไหนจะมาก่อนนะฮะ เลขแบงค์นี้ก็อยู่ในคลิปที่ผมทำความสะอาดที่ต้นมะขาม จังหวะที่พี่หนูพูดไปเรื่อยผมก็ได้เอาภาพนี้มาแทรกไว้นะ แล้วก็ลงเลข ส่วนหนึ่งก็เป็นความผิดของผมด้วยนะครับ ที่ผมลงตัวเลขเล็กไปแล้วก็ใช้สีไม่ฉูดฉาดเท่าเลข 051 ครับ ครับเป็นนิมิตหมายอันดีฮะว่าคลิปของผมที่ลงไปเลขหลวงปู่สวงทุกๆเลขที่ลงไปเริ่มออกแล้วนะครับ ทุกๆท่านที่เป็นศิษย์หลวงปู่สวง และก็เป็น FC ของช่องนี้อาจจะรู้ดีนะฮะว่าเลขหลวงปู่สวงท่านเริ่มค่อยออกแล้ว แล้วก็ติดตามดูนะครับเนี่ยเลขต่างๆ พลาดไม่ได้เลยครับ เราต้องใส่ใจทุกเลขแล้วก็มาวิเคราะห์เอานะฮะ ลักษณะของเลขในคลิปที่ลงนี้ครับเริ่มเข้ามาเกือบทุกงวดแล้วนะฮะ เลขในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นงวดที่3นะครับที่ออกเลขที่ลงในคลิปนะฮะ เลขเรา อาจจะเยอะนะครับ แต่ว่าถ้า ใส่ใจแล้วก็วิเคราะห์นะครับ ผมเชื่อว่าท่านจะจับได้นะครับ เริ่มรู้ทางกันแล้วนะครับ เหมือนตอนหลวงปู่สวงท่านมีชีวิตอยู่ ทุกคนที่ไปหาหวยก็คอยจดจ้องคอยจับเอาท่าทางของท่าน การที่ท่านทำอะไรต่อมีอะไรนะฮะ ครับนี่คลิปพายเรือก็เป็นอีกอันหนึ่งนะฮะอันนี้ผมยอมรับความผิดพลาดนะครับคลิปพายเรือด้วยว่า ผมนับจำนวนที่ร่างทรงหลวงปู่สวงพายเรือผิดไปนะฮะ จริงๆพาย4ครั้ง แต่ตอนนั้นผมถ่ายวิดีโอแล้วผมสลับไปถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็กลับมาวิดีโอผมเลยนับต่อเนื่องไม่ได้ ไม่มั่นใจว่า4หรือ5แต่สุดท้ายผมสรุป ว่าพาย5ครั้งก็มันก็เลยผิดไป1แต้มนะฮะ ถ้าผมสรุปว่า4ครั้งก็จะเป็น 4-1 นะครับ พาย4ครั้งน้ำก็1นะฮะ ครับแล้วก็ภาพนี้นะฮะเนิน 481 นะครับ ก็ออก41 นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเข้า2ตัวนะฮะ3ตัวเข้า2ตัวนะฮะ ครับคลิปที่ลงไปคลิปที่แล้วนี้จะเป็นแบบหลายๆงวดอยู่ในคลิปเดียวเลยนะฮะท่านสามารถเป็นแนวทางได้หลายงวดครับคลิป ส่วนท้ายที่ผมฝันเห็นเครื่องบินนะฮะผมบอกแล้วว่าเห็นเครื่องบินเบอร์1ของโลก แล้วก็หางเห็นหางชัดเจนฮะหางก็คล้ายเลข4นะครับ ก็เป็น 4114 นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเข้านะครับ ต่อไปผมจะวิเคราะห์ให้พยายามวิเคราะห์ให้แม่นกว่านี้นะฮะ ครับก็อีกเรื่องหนึ่งที่ร่างทรงฝันว่า อยู่ที่ลานหินวัดพลานแอวขัน4คืนที่เดิมนะฮะฝัน4คืนติดต่อกันนะครับ อันนี้ก็ ที่เดิมก็คือ1ฮะ4คืนก็คือ4แล้วผมก็ลงรูปพญานาค4ตัวไว้นะฮะ นาคก็1 4ตัวก็คือ4นะฮะ ครับนี่ก็เป็นคลิปสรุปเอาตัวเลขที่ลงในคลิปที่ก่อนหวยออกมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับเพื่อเป็นแนวทางในงวดต่อๆไปนะครับ ทุกท่านดูแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์ด้วยนะครับ ผมเปรียบเสมือนอยู่บนภูเขาไม่รู้ว่าภูเขานั้นรูปร่างอย่างไรท่านอยู่ไกลท่านจะเห็นว่าภูเขานั้นรูปร่างอย่างไรนะฮะ ผมอยากให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านถูกหวยจากการดูคลิปนะฮะ ครับเลขที่หินที่ตอนผมไปบวชที่ศาลาแดงนะครับ79กับ20นี่79ออกแล้วนะฮะ เหลือ20ครับใครที่ยังไม่ติดตามกดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปสวัสดีครับโชคดีทุกท่านนะครับ